สวัสดีครับ
My dick so big.
Take flight.
แมนนี่แมนนี่ต้นไม้
คนไทย
โอ้ครับครับ
รู้สึกว่าได้เหรอ
Bot coming back.
บอกว่ามันนี่ต้นไม้
Spike planted.
เหี้ยหนัก
ไม่เคยเตะปักเลย
Spike planted.
ปักอะไรตรงนี้วะไปว่าได้ว่าได้เฮ้ยเอาดี
พันเฮิร์ต
Enemy spotted B. One enemy remaining.
Back side back side back side.
Last player standing.
โอ้เฮีย
มึงยิงได้ไงวะ
ไอ้เหี้ย
เกเกเกเหี้ยปั่นจังวะ
กูต้องเล่นเหมือนมันบ้างวะโอ้ดิน
What? โอ้
กูเดลี่นะ
จะโดน
วันต้นไม้ตัวหนึ่ง
ยอม
One enemy remaining.
ต้นไม้ต้นไม้ต้นไม้ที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 
Nowhere to run.
เอามึงจะไปยืนซ้อนกันทำไม
Last player standing.
เอา
อุ้ยเหี้ย
เหี้ยล้อเฉยไอ้เหี้ยสภาพมึงไหวปะวะ
เหี้ยศพเติมมากี่หลุมนะสัส
ไหว
No money.
จะโดน
ป้อมึง50แล้วกูครับปังแง่ว
ง่าวแตกเหรอ
One enemy remaining.
เหี้ยโซว่าโคตรโยนอะ
Shock dart.
กูเล่นเหี้ยอะไรอยู่อ่ะเนี่ย
Reloading. To do.
เอ้แม่เอ้แม่
เพิ่งรู้มันรู้เลย
เรียนคณิตศาสตร์เพียงแค่ส่งปลาพยูนมา
Good.
ไม่มีใครแก้เลยเหรอ
ผมฟังแต่วีคเอนครับ
โอ้โหฟีนฟีนฟีน
ทาวิ
แล้วกล้องมันอยู่ไหนอ่ะ
แถบเยอะ ไม่มีคำด่าครับ มีแต่ใจ
เล่นแต่ซิมอยู่ นี่นะครับคนเรา
เออเหี้ยเครื่องแรง
โอ้ โอ้ มันโลไอโกมันโลน้องน้องน้อง
ยิงไม่โดนดิปืนพกอ่ะ
แน่นอนแอบมองไง
เรือลิสมันเป็นตัวกันไม่รู้หรอ อุ้ย
เอ้ยโซวาเกเร็วโซวาเก
แรงนะแรงนะ
วิ่งยิงใต้สาม
ไอ้เหี้ยกูชอบว่ะ โซวาเกอยู่ท็อปโซวาเก วันแคทวอล์ก
One enemy remaining.
ลัตเตอร์ลัตเตอร์เอ็ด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 ในสมองอ่ะเออ
Scanning ahead.
เย้
แบบ เหี้ย
อย่าเลือดตัดงอกเลย
เหี้ยเลยวะไอ้เหี้ยเดินยิง
คน
เดินยิงเอ็ดไอ้เหี้ย
เดินยิงก็ว่าเอ็ดดัด ไม่ไหวว่ะเชอรี่ก็ไม่ไหวไม่ไหวไม่ไหว
Eyes down. Reloading.
Spike planted.
ไอ้เหี้ยตรงน้
Deploying drone.
กูดูแค่ตัวว่าแล้วกูฮาว อันติเลยอันติเลยอันติเลย
Sleep, brother. Out of charges.
One enemy remaining.
My ult's ready.
Attackers win.
I'm bored. Let's go.
ได้ชิงเขาฉลอง
เป็นหรอสวัสดีครับ
ไอ้เชี่ยโซว่า ดูแล้วกูอย่างฮา
ำโอ้ยเหี้ย
นี่ครับโมเมนต์
ใจ ตรง
นี่ก็ว่าโซว่ามาต่ออีกคนหนึ่ง100%
นี่ the drop
แค่เหรอไม่ธรรมดาไหมเนี่ยขนาดนี้เหรอ มันก็ควรเหนื่อยแล้ว ขำทั้งเกมอะ